มาเลยน้ำชา
มาน้ำชา พยายามหน่อยลูก ไม่รู้จะช่วยยังไง อ่ะเร็วลูก มาเร็ว สู้ๆ ขาอีกสองขาหลังมาด้วยกัน มาเร็ว แต่มันก็ลงทุกครั้งใช่ไหมคะ
จ้ะ แต่อาจจะมีโหยหวนพักนึง
มาน้ำชา เร็ว อ๋อทำไงอ่ะ
นึกว่าโยคะแล้วไง
โอเค เกือบแล้วลูก เอาขาหน้าลงมา ขาหน้าลงมาอีก ทำไงอ่ะ มันไม่ลงอ่ะ ได้แล้วลูก เอ้ย เก่งมากเลย
ได้รูปไหมคะ
ได้จะถ่าย